รู้แล้วต้องรีบหามากิน สี่ผลไม้ใกล้ตัว กินบ่อยๆช่วยป้องกันมะเร็ง กินแทนยาป้องกันได้หลายโรค สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การมีสุขภาพที่ดีสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองนะคะ สุขภาพจะดีได้ก็ต้องอาศัยการกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นอันดับแรกๆ โดยเฉพาะผลไม้ควรกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะผลไม้ถือว่าเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมาย ทั้งมีสรรพคุณช่วยป้องกันโรค และยังช่วยบรรเทาโรคร้ายได้ ดังนั้นถ้าไม่อยากกินยาที่มีรสขมๆ ก็ต้องหันมากินสี่ผลไม้เหล่านี้ให้บ่อยมากขึ้นนะคะเพราะสี่ผลไม้ที่สุดติ่งนำมาฝากกันในวันนี้ มีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ ทั้งช่วยป้องกันได้หลายโรค พร้อมกับช่วยบรรเทาความรุนแรงโรคที่เป็นอยู่ได้ด้วย งั้นลองมาเช็คกันดูค่ะ ว่ามีผลไม้อะไรบ้าง หนึ่ง ส้ม ส้มเป็นผลไม้ที่หากินได้ง่าย และเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าส้มเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซีในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งวิตามินซีผู้คนก็รู้ดีว่ามีสรรพคุณเด่นๆในเรื่องช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ วิตามินซียังถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่ง ที่มีสรรพคุณช่วยต้านการอักเสบในร่างกาย ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ในร่างกายถูกทำลายได้อีกด้วย และส้มยังเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพอีกมากมาย ทั้งเบต้าแคโรทีน เส้นใยอาหาร แคลเซียม โพแทสเซียม เหล็ก และสารฟลาโวนอยด์ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ยังมีหน้าที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกาย ช่วยล้างสารพิษ ช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิด รักษาแผลให้หายเร็วขึ้น และยังช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้ด้วยเห็นไหมล่ะคะ ว่าการกินส้มให้ได้ทุกวันอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ผล จะส่งผลดีต่อสุขภาพในหลายๆด้าน ทั้งช่วยป้องกันได้หลายโรค และยังช่วยรักษาโรคไปพร้อมๆกันได้อีกด้วยค่ะ สอง แอปเปิ้ล แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณเด่นๆในเรื่องช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วแอปเปิลมักจะถูกบอกว่าเป็นผลไม้สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน แต่ทว่าผู้ที่มีสุขภาพดี ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร ผลไม้อย่างแอปเปิลก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ควรกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะแอปเปิลจะอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย โดยเฉพาะในส่วนของเปลือกแอปเปิลนั้นถือว่าเป็นส่วนที่ไม่ควรปอกทิ้งเด็ดขาด เพราะเปลือกแอปเปิลจะมีสารฟลาโวนอยด์ในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งสารฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในเปลือกแอปเปิลนั้น จะมีสรรพคุณเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ทำหน้าที่ช่วยดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการกินแอปเปิลโดยไม่ต้องปอกเปลือก จะมีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ สาม กีวีต้องขอบอกเลยว่ากีวีเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเลยนะคะ กีวีเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งสรรพคุณของกีวีนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะถ้าหากกินกีวีบ่อยๆ จะส่งผลดีต่อสุขภาพในหลายๆด้าน ทั้งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยย่อยอาหาร ช่วยรักษาอาการท้องผูก ช่วยให้ระบบการย่อยอาหารในร่างกายทำงานได้ดียิ่งขึ้น ช่วยบรรเทาโรคเบาหวาน และที่สำคัญยังช่วยควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าอยากมีสุขภาพที่ดี ก็ต้องกินกีวีให้ได้บ่อยๆนะคะ สี่ อะโวคาโด ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะคะสำหรับผลไม้ชนิดนี้ เพราะเป็นผลไม้ที่ถือว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้าน อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามิน บี และวิตามินซีในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งมีสรรพคุณทั้งช่วยป้องกันไข้หวัด ป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิด โรคเหน็บชา โรคปากนกกระจอก และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ อะโวคาโดยังมีวิตามินอีในปริมาณที่เยอะมาก ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ดังนั้นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่อยากให้กินบ่อยๆ ก็คืออะโวคาโดนะคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ